สวัสดีครับ อยู่กับผมหนุ่ม DIY นะครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนถ่านกล้องติดรถยนต์นะครับ ตอนนี้อาการก็คือปิดแล้วดับนะครับ แล้วก็ลืมวันที่นะครับ ตั้งค่าไม่ได้นะครับ เราไปดูวิธีการแกะเลยครับ เราก็เริ่มการแกะเลยครับ ให้เราแกะตรงขอบตรงจอนี้นะครับ ให้เราใช้มือนะครับ แกะออกนะครับ ค่อยๆแงะไปเรื่อยๆนะครับ หากใครมีเป็นการ์ด เอ ที เอ็ม นะครับ ก็สามารถแงะได้นะครับ ใช้ได้เหมือนกันนี่นะครับ เราแกะออกมานะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของจอแสดงผลนะครับ แบตเตอรี่นะครับ ที่เราจะเปลี่ยนนะครับ คืออยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราแกะนะครับ เทปรองกันกระแทกออกก่อนนะครับ สองอันนะครับ นี่นะครับ คือแบตเตอรี่ที่เราจะเปลี่ยนนะครับ ตอนนี้แบตของผมนะครับ เห็นไหมครับทุกคน มันเริ่มอาการเริ่มบวมแล้วนะครับ เริ่มบวม แล้วก็เปิดไม่ติดแล้วนะครับ หากเราไม่ได้เสียบต่อกับรถยนต์นะครับ มันก็จะมีนี่นะครับ ขั้ว อยู่ตรงนี้นะครับ จะมีขั้วบวกกับขั้วลบนะครับ แล้วผมก็ได้ซื้อแบตเตอรี่มาแล้วครับ นี่ก็คือมองเห็นไหมแบตเตอรี่ สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ เพื่อจะมาเปลี่ยนแทนตัวนี้นะครับ ให้ดูความแตกต่างเห็นไหมครับ ซ้ายมือคือแบตเก่านะครับ นี่คือมันบวมแล้วนะครับ ขวามือคือแบตใหม่นะครับ ความแตกต่างนะครับ ต่อมาแล้วเราก็จะทำการบัดกรีออกเลยนะครับ อ่า นี่นะครับก็หลุดออกมาแล้วนะครับ แบตเตอรี่ของเรานะก็จะมีขั้วบวกก็คือสีแดงนะครับ ดำก็คือขั้วลบครับ ให้สังเกตสัญลักษณ์ตรงที่แผงบอร์ดของกล้องเราให้ดีนะครับ แล้วก็บัดกรีไปเลยนะครับ นี่ครับเรียบร้อยนะครับ เราก็ได้ทำการบัดกรีเป็นที่เรียบร้อยเราก็นำถ่านนะครับ ใส่ไปในช่องที่เดิมของมันนะครับ แล้วก็จัดสายอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จก็ใส่นะครับ เทปกันกระแทกนะครับ หรือว่าเอาไว้ยึดแบตไม่ให้ขยับนะครับ ใส่ไปทั้งคู่เลยแบบนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็ประกอบจอนะครับ แล้วก็ทำการกดเข้าไปได้เลยครับ อ่า เป็นที่เรียบร้อยครับ นี่ครับ ต่อมาเราก็จะมาลองทดสอบเปิดกันนะครับ นี่นะครับ ติดแล้วนะครับ นะ ติดแล้วก็บันทึกเลย ก่อนหน้านี้คือเปิดแล้วก็จะไม่บันทึกนะ เมมก็จะเต็มไวนะครับ แล้วก็ค่าการตั้งค่าอะไรจะ error นะครับ จะไม่ค่อยจำวันที่นะครับ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเราไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ